เฮ้ย นี่กะจะไม่ให้ตั้งตัวเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ YouTube กำลังกินขนมเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามากันหรือยังเนาะ ระหว่างรอก็กินขนมก่อนนะครับ เข้ามากันหรือยัง เป็นเกมอุ่นเครื่องเฉยๆนะ ไม่ต้องซีเรียสกันนะ บางคนอาจจะให้พี่ แม่งแพ้แมนยูแพ้ อย่างนี้มันอุ่นเครื่องนะครับ มากันหรือยังเนี่ย มาสักคนหรือยัง รออยู่นะครับ รอ รอก่อน <laughs> รอคนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อคืนน่ะ นึกว่าจะมีถ่ายทอดสด แม่งเอ้ย รอสองทุ่มก็ยังไม่ถ่ายนะครับ นึกว่าจะมีถ่ายแล้ว ที่ไหนได้มีเทปตอนตีสี่นะครับ บ้ากะละมังนะแมนยูนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีคุณเออไม่ได้ใส่แว่นนะครับลืม ไม่ได้ใส่แว่นเลย อาจจะต้อง เอ่อ ต้องโฟกัสกับแชทแป๊บหนึ่งนะครับ คุณเท็ดสวัสดีครับ คุณสรสิทธิ์สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาหลังเกมที่วิลล่าเจอแมนยูนะครับ เกมอุ่นเครื่อง บางคนก็อาจจะหัวร้อนนะ แต่ก็เข้าใจกันได้ เพราะว่าในเกมนี้ขึ้นชื่อว่าอุ่นเครื่องนะ บางคนอาจจะคิดเป็นจริงจัง หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเอาตายก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยดูเต็มเกมเลยนะ ที่ เอ็ม ยู ที วี นะครับ สมัคร Subscribe เออ เสียตังไป สามร้อย กว่าบาทนะครับ หนึ่งปี แค่ปีเดียวอ่ะ เสียแค่ สามร้อยห้าสิบ บาท ดูได้เออ ดูไฮไลท์ ยี่สิบ นาที ดูเต็มเกม มีให้ย้อนหลังหมดนะครับ มีให้ย้อนหลังหมดเลย เอ็ม ยู ที วี นะครับ ก็เลยได้ดูเต็มเกม ไม่ทราบว่าได้ดูกันไหมครับ ทุกคนครับ ดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาซึ่ง แอสตันวิลล่า เต็มสูบ <laughs> เมื่อคืนนี้เต็มสูบจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คกิลลิช เออ เทรเซเก้ นะครับ ที่เป็นแนวรุก แล้วก็มีตัวใหม่ที่ชื่อว่าอะไรวะ ชื่อว่าวัตกิน เออ จำได้แล้วนะ ที่มันยิงประตูได้ ทำให้วิลล่าชนะแมนยูไป หนึ่งศูนย์ นะครับ วัตกินยิงได้ตัวใหม่นะครับ เต็มเกมอ่ะ เออ เต็มสูบนะวิลล่า ซึ่งแมนยูเนี่ยมีตัวจริงกี่คน ตัวจริงมีใครบ้างล่ะ ฮะ ตัวจริงมีใคร ขอเซต เออ แชทแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวจริงแมนยูเนี่ยมีแม็กควาย อ่า ตัวจริง น้องดีนเอเดอร์สัน เป็นตัวจริงได้ไหม ก็พอได้นะครับ น้องดีนเนี่ยเฝ้าเสา แบ็กโฟใช้ เออ ลุคชอ แม็กควาย โฟโซเมซ่า แล้วก็ดาโลนะครับ คู่กลางใช้ฟันเดอร์เบก เดบิวต์นะครับ แล้วก็เออ แม็กโทมิเน่ที่ยืนคู่กันนะครับ แต่ฟันเดอร์เบกก็ขึ้นไปเติมเกมบางครั้งนะครับ โอเคในเกมนี้ ฟันเดอร์เบกก็โอเคนะครับ ซึ่งกลางรุกในเกมนี้เป็นมาคัสแรดฟอร์ดยืนกลางรุกนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ซึ่งแรดฟอร์ดในเกมนี้เป็นกลางรุกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในเกมนี้ลินการ์ดน่าจะเล่นกลางรุก แต่ไม่ใช่ครับ ลินการ์ดเป็นปีกขวา ปีกซ้ายเป็นเออเดนิเอลเจมส์นะครับ หน้าเป้าเป็นอิกาโล สเลติดคออิกาโลนะครับ ซึ่งในเกมนี้แรดฟอร์ดนะครับที่เป็นกลางรุกเพราะว่าอะไร เพราะบางครั้งเขาอาจจะยืนไปยืนหน้าคู่นะครับหรือไม่ก็ไปช่วยเออแดเนียลเจมส์บ้าง แต่แดเนียลเจมส์เนี่ยสัมปทานฝั่งซ้ายไปเลยนะครับ แต่ก็ในเกมนี้แดเนียลเจมส์อ่ะมันมีความเร็วนะครับแต่ก็การยิงอย่างเงี้ยมีโอกาสได้ยิง แต่ก็ยิงออกไปนู่นนะครับตลอดเลย ก็เข้าใจนะว่าบางคนอาจจะห่างสนามไปเยอะ ลงเล่นทีนึงเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าเข้าฝักนะครับ อย่างเช่นแดเนียลเจมส์อย่างเงี้ย ยังไม่เข้าที่นะแรดฟอร์ดอ่า ยังฟอร์มตกอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ฟานเดอร์เบกในเกมนี้โอเคนะครับ ทั้งการ จ่ายบอลการเออขึ้นไปเติมเกมรุกนะครับ การขึ้นไปสอดไปสอดเออเป็นตัว Shadow Striker โอเคนะครับ เต็มสิบฟานเดอร์เบกในเกมนี้ผมให้เจ็ดนะครับ ซึ่งครึ่งแรกฟานเดอร์เบกเล่นเป็นกองกลางคู่กับเออแม็กโทมิเน่นะครับแต่ทว่าครึ่งหลังเนี่ยไปเป็นกลางรุกนะเป็นตำแหน่งเบอร์สิบประมาณนั้น ซึ่งลูกเกมโดยรวมเนี่ยครึ่งแรกแมนยูนะครับมีโอกาสต่อบอลไหมก็มีนะครับต่อบอลกันได้เออ ต่อบอลกันเนียนตามากขึ้นนะครับแต่ทว่าจังหวะสุดท้ายจังหวะสุดท้ายก่อนที่จะแบบยิงประตูนะครับจังหวะสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นในกรอบเขตโทษ มันยังไม่ดีพอนะครับเออวิลล่าก็ตั้งรับแน่นหนานะครับ จังหวะที่แมนยูเสียประตูเนี่ยมันมาจากจังหวะที่เออกาบขวาของเออวิลล่าเนี่ยเลี้ยงมาดุมๆเลย เป็นเทรเซเก้นะเปิดเปิดเหมือนตอนที่เออเซบีย่าเจอแมนยูนะครับแล้วเซบีย่ามันเปิดเข้ามาใช่ไหมลุคเดยองโขกไปหรือว่ายิงวะน่าจะยิงนะครับมันก็เหมือนกัน เทรเซเก้เปิดทางกาบขวาแล้วก็เป็นวัตกินตัวใหม่วิลล่า ตอร์ปิโดบกเข้าไปนะครับหม่งเป็นซูเปอร์แมนเลยปุ๊บบอลเปิดมาทางขวาปุ๊บเอวัตกินตุ้มเข้าไปเลยนะครับน้องดีนก็เซฟไม่ได้นะครับ ซึ่งลูกนี้ถามว่าโทษใครล่ะกองหลังอ่าโทษได้ไหมมันก็ได้ส่วนหนึ่งนะแม็กควายก็แบบโดนเปิดโคตรดีเลยเปิดโค้งหนีเออแนวรับแมนยูมานะครับแม็กควายแล้วก็ แม็กควายแล้วก็อีกคนหนึ่งใครวะลูกชอมั้งนะครับลูกชอเออ เข้าไปบีบให้ไอเทรเซเก้แต่เทรเซเก้แม่งเปิดดีเกินเปิดโค้งๆเลยเข้าหัวเออวัตกินพอดีแล้ววัตกินเนี่ย ตอร์ปิโดบกปูบเข้าไปเลยนะครับนำหนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นสกอร์เออเป็นสกอร์เดียวในเกมนี้นะครับสำหรับแอสตันวิลล่า ขออ่านแชทแป๊บหนึ่งนะครับ เออแชทสดโอเค ดีครับฟันเดอร์เบกเล่นดีอยู่นะใช่ครับเล่นดีครับ มันก็แค่อุ่นเครื่องอะไรมากใช่ครับใช่อุ่นเครื่องเองบางคนแม่งคิดมากไงในแชทใน Facebook อย่างเงี้ยหลายเพจแล้วผมเห็นว่าแมนยูแม่ง กากแพ้วิลล่าโอ้โหวิลล่าเกือบจะตกชั้นไปในปีที่ผ่านมานี้ ก็ซีเรียสกันนะบางคนก็ไปล้ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องซีเรียสกันนะมันแค่อุ่นเครื่องอ่ะ จะซีเรียสทำไมนะครับ ส่วนครึ่งหลังแมนยูเนี่ยส่งเออเด็กลงมาแล้ว อย่างเช่นชื่อว่าอะไรวะ กาวเบรดนะครับที่ใส่เบอร์ห้าสิบกว่าๆเออเป็นกองกลางนะครับแล้วก็ส่งพวกเทเดเมนจี้ส่งอีกคนหนึ่งชื่ออะไรว่าลืมไปแล้ว อีอีรันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออที่เป็นปีกขวานะครับลืมชื่อไปแล้ว ซึ่งเด็กอ่ะเด็กดาวรุ่งแม่งลงมาสามคนในครึ่งหลังอ่ะ ซึ่งในเกมนี้แมนยูนะครับมันเล่นเหมือนมันเล่นเหมือนอุ่นเครื่องจริงจริงๆอ่ะ เล่นเหมือนอุ่นเครื่องเล่นเหมือนเออกูไม่ได้แข่งจริงใช่ไหมครับแต่วิลล่าแม่งมาเต็มสูบตัวจริงทั้งทีมไม่พอแถมตอนเล่นนะวิลล่ามันใส่เต็มจริงๆนะมันเล่นแบบ เหมือนแข่งจริงเลยแต่แมนยูอ่ะเล่นเหมือนอุ่นเครื่อง <laughs> เล่นเหมือน pre-season ธรรมดาแต่วิลล่ามันเอาเป็นเอาตายนะครับอย่างเช่นจังหวะที่ ควรจะได้ฟาวล์ได้ทุ่มอย่างเงี้ยวิลล่าแม่งโหกรรมการเฮ้ยกรรมการกูต้องได้อย่างเงี้ยเหมือนเอาจริงเลยใช่ไหมแต่แมนยูแม่งจังหวะที่ควรจะได้จุดโทษอิกาโลโดนอะไรอ่ะโดนแซะล้มไปในกรอบเขตโทษมันควรจะได้นะเว้ยตอนนั้นน่ะแต่แมนยูก็โวยแป๊บนึงก็ออกมาแล้ว แต่วิลล่าได้ทุ่มเอ้ากูทำไมกูไม่ได้ทุ่มกรรมการ passion โคตรสูง <laughs> แล้วแมนยูอ่ะจังหวะที่แดเนียลเจมส์ล้มในกรอบเขตโทษอันนั้นผมไม่รู้นะว่ามันได้หรือเปล่าแต่ใน เอ็ม ยู ที วี อ่ะมันไม่ชัดนะภาพโคตรกากภาพคุณภาพปรับไม่ได้ด้วย ไฮไลท์อ่าชัดไฮไลท์ชัดแต่เต็มเกมอ่ะมันไม่ชัดนะผมก็เลยดูไม่รู้เรื่องอ่ะภาพมัน สามร้อยหกสิบ พี เองมั้งโคตรโคตรไม่ชัดนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะจังหวะที่อิกาโลเออโดนแซะล้มไปในกรอบเขตโทษอ่ะ มันควรจะได้จุดโทษแต่ก็ไม่ได้นะครับเนี่ย แมนยูโวยไหมก็โวยแต่โวยแป๊บเดียวนะครับส่วนวิลล่า passion สูงเหมือนเล่นเอาจริงอ่ะ <laughs> มันก็ควรจะชนะใช่ไหมครับแต่แมนยูก็อุ่นเครื่องส่งเด็กลงมาเยอะส่งตัว rotation ส่งตัวสำรองลงมาเนี่ยเยอะนะครับ ไม่แปลกที่จะแพ้ แต่ก็เออมันก็ควรจะชนะไหมมันมันก็ควรจะยิงได้นะแต่โกวิลล่าก็เซฟเหมือนกันนะเออชื่อว่าสเตีย โกที่มีชื่อว่าสเตียเซฟนะครับอย่างเช่นลินการ์ดปั่นโค้งๆแม่งก็เซฟจังหวะที่เออแดเนียลเจมส์ยิงเออแบบจังหวะที่ อยู่ดีมันก็ยิงอ่ะเออเข้ากรอบนะแต่ติดเซฟสเตียนะครับ แล้วก็มีจังหวะไหนอีกว่าจังหวะชุลมุนชุลเกก็มีนะครับจังหวะที่เล่น ลูกอะไรลูก corner มันก็ชุลมุนชุลเกกันอยู่ในกรอบเขตโทษ ไอ้ไอ้สเตียแม่งก็เซฟได้ What the fuck is that <laughs> เซฟได้ไงวะประมาณนั้นนะครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยมันก็ยังไงอ่ะส่งเด็กลงมาใช่ไหมครับแมนยูอ่ะ ครองบอลดีไหมครองบอลดีแต่จังหวะที่จังหวะสุดท้ายอ่ะมันยังไม่เฉียบคมมากพอนะเพราะมาซิยาวก็ไม่ได้ลงแรชฟอร์ดเป็นกลางรุกนะครับขึ้นไปเออเป็นหน้าคู่อิกาโลเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีพอนะครับซึ่งแรชฟอร์ด ก็ต้อง ต้องสลัดความกากก่อนหน้านี้ทิ้งไปนะ เพราะว่าก่อนที่จะมีโควิดแรชฟอร์ดฟอร์มดีมากนะครับ แต่ถ้าว่าหลังเออหลังโควิดมาเนี่ยแรชฟอร์ดเหมือนว่าจะเป็นคนละคนนะครับ ก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับ แล้วก็ใครอีกล่ะเมสันกรีนวูดก็มีข่าวฉาว ก่อนหน้านี้ไปโดนเออพาผู้หญิงเข้าห้องที่ไอซ์แลนด์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีข่าวว่าเอออะไรอ่ะเปิดเพลงเปิดเพลงเออมีงานปาร์ตี้เสียงดังในบ้านตัวเองนะครับ แล้วก็ล่าสุดมีข่าวว่าเขาเออเสพแก๊สที่มันแก๊สหัวเราะนะครับแก๊สฮีเลียมอะไรทำนองนั้นน่ะเออซึ่งมันผิดกฎไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะผมได้ยินข่าวแบบนั้นมานะครับกรีนวูดวีรกรรมเยอะนะ มึงเด็กเด็กเหลือขอจริงๆนะครับ อ่านแชทแป๊บหนึ่งนะครับมีอะไรอีกไหม ซึ่งถ้าใครไม่ได้ดูเมื่อคืนนะโอ้โห มันก็แบบยังไงอะ มันไม่ต้องดูก็ได้นะเพราะว่าแมนยู ถ้าจะดูเนี่ยไปดูฟันเดอร์เบกนะครับส่องฟอร์มฟันเดอร์เบกได้ ส่งฟอร์มน้องดีนได้ไหมน้องดีนเนี่ยจังหวะเซฟมีไหมมีนิดเดียวนะจังหวะเซฟมีไม่ยาก จังหวะเออที่มันตามตามน้ำจังหวะตามน้ำจังหวะที่มันรับลูกง่ายๆอ่ะมันมีเยอะนะจังหวะเซฟยากๆไม่มีเลยนะครับนอกจากจังหวะที่วิลล่าเป็นประตูแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละแล้วก็โดนเปลี่ยนออกนะครับน้องดีเนี่ยส่งรีแกวนลงมานะครับ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวผมจะเออไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับมันแค่อุ่นเครื่องอ่ะเออ เด เค อาร์ ไม่มีชื่อครับคุณเออ วาย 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 เด เค อาร์ ไม่มีชื่อครับ ลินการ์ดเป็นไงบ้างครับพี่ลินการ์ดเหรอลินการ์ดก็โอเคนะครับเล่นดีขึ้นกว่าแต่เดิมนิดนึงนะมีลูกปั่น ปั่นมีนะลูกปั่นที่มันแบบ ปั่นเข้าเกือบจะเข้าสามเหลี่ยมแล้วแต่โกวิลล่ามันเซฟได้นะครับแค่นั้นเองอ่ะส่วนบทบาทในเกมเออของลินการ์ดบทบาทในเกมก็เออเจสซี่ลินการ์ดเลย เท่าที่ผมเห็นเขาก็โอเคนะครับอุ่นเครื่องอ่ะ พอจะต่อบอลได้พอจะทำเกมรุกพอจะเลี้ยงบอลผ่านเขาได้นะครับแต่จังหวะที่มันหวือหวาก็น้อยนะครับลินการ์ด <laughs> เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ส่วนฟานเดอร์เบกก็เต็มสิบนะผมให้ประมาณสักเจ็ดคะแนนนับวันนี้เมื่อคืนนี้เออให้เจ็ดคะแนนนับฟานเดอร์เบก ครึ่งแรกเล่นเป็น box to box คู่กับแม็กโทมิเน่นะครับเออส่วนครึ่งหลังเนี่ยเป็นกลางรุกเป็นเบอร์สิบนะครับ ซึ่งเออกองกลางคู่กันเนี่ยครึ่งหลังเป็นเออโฟซูเมนซ่ากับ กาเบรสนะซึ่งเออซึ่งเป็นเด็กเยาวชนของแมนยูอ่ะเออกาเบรสตัวเล็กมากนะครับเบอร์ห้าสิบ ห้าสิบเท่าไหร่วะห้าสิบ สอง ห้าสิบหกลืมไปแล้วนะครับ แต่ผมชอบไอ้นั่นมากเลยอ่ะแมนยูนะครับเทเดเมนจี้เนี่ยที่เป็นเด็กเออเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับเล่นดีมาก เล่นดีนะเออเทเดเมนจี้อนาคตสดใสแน่นอนนะครับกับทีมแมนยูเนี่ย เป็นตัวปะทะเป็นตัวเออพุ่งชนนะครับแม็กไกวก็ cover ไปส่วนเทเดเมนจี้เป็นตัวเบียดพุ่งชนนะครับโอเคมากเทเมนเออเทเดเมนจี้ในเกมนี้นะครับ ส่วนโฟโซเมซ่าในเกมนี้ไม่ไหวว่ะ <laughs> ผมเห็นเขามันธรรมดาเกินไปมัน ถ้าเป็นตัว rotation เนี่ยได้ไหมมันถือว่ายังไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะโฟโซเมซ่านะครับไม่ไหวว่ะ ดาโลในเกมนี้เหรอดาโลเออ ดาโลโอเคนะครับมีช็อตพลาดไหมมีนะครับมีจังหวะวือหวาไหมจังหวะทำเกมลุกมีไหมมีครับเขาก็ห่างสนามไปนานใช่ไหมกว่าจะได้ลงเล่นไปเนี่ยก็หลายเดือนนะครับ บาดเจ็บบ้างอะไรบ้างเนี่ยดาโลแต่ลงมาปุ๊บก็โอเคนะครับ ส่วนลุคชอก็เล่นดีนะครับเล่นดีมากลุคชอเออเล่นกับแดเนียลเจมเนี่ยสอดไปทำเกมลุกทำชิ่งกับแดเนียลเจมทำเกมลุกกับเพื่อนดีนะครับ เพิ่งจะกลับคืนสนามมาแต่ก็ให้กำลังใจกันนะทุกคนเลยนะแมนยูนะครับ แอสตันวิลล่าจะเล่นเอาแชมป์เลยหรือไง <laughs> ใช่ครับมัน passion สูงมากอะถ้าคุณดูเกมเมื่อคืนนี้แบบย้อนหลังเอานะครับวิลล่าแม่ง passion สูงมาก ไม่ได้ทุ่มกูก็โวยอย่างกับเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนแมนยูอิกาโลโดนแซะจุดโทษโวยไหมโวยแบบกรรมการทำไมไม่ได้แค่นั้นก็ออกมาแล้ว กูจะได้จุดโทษนะเว้ยแต่กูไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะกูเล่นอุ่นเครื่องใช่ไหมครับแต่วิลล่า passion สูงจริง <laughs> เมื่อคืนนี้ลองไปดูกันนะครับ เอ็ม ยู ที วี ฉายย้อนหลังเออฉายย้อนหลังมีไฮไลท์มีอะไรให้ดูเยอะแยะนะครับ ปีละสามร้อยห้าสิบบาทเองสมัครกันได้นะครับ เออมีอะไรอีกไหมครับมาพิมพ์กันได้นะคอมเมนต์ ดีครับดีครับเฮโยดีครับดีครับทุกคนครับ พระมาเล่นแบ็กซ้ายเฉย <laughs> ใครครับพระเล่นแบ็กซ้าย อังเดรกิลิชปีโล <laughs> อะไรวะเนี่ยอ่านแชทแป๊บหนึ่งนะครับดีฮะดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะไลฟ์สดในครั้งนี้อาจจะไม่พร้อมอย่างเช่นอ่าแว่นตาลืมนะครับสคริปต์ก็ลืมเพราะว่า โทรศัพท์อยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ <laughs> ขี้เกียจไปเอา ลุคชอไงครับอ๋อลุคชอนะครับลุคชอโกนหัว <laughs> ใช่ครับใช่ครับลุคชอครับ ลุคชอโกนหัวแล้ว มีอะไรอีกไหมครับพิมพ์มากันได้นะจะอ่านเออเม้นต์รัวๆแล้วนะครับ ใครจะให้อ่านคอมเมนต์ก็มาพิมพ์มากันได้นะครับ ซึ่งรูปเกมเนี่ยไม่ต้องโฟกัสเยอะนะเพราะว่าทีมเราอ่ะมันครองบอลดีอยู่แล้วครองบอลดีแต่ทว่า จังหวะสุดท้ายมันยังไม่เฉียบคมมากพอนะอย่างเช่นจังหวะที่ มันควรจะยิงมันควรจะ อะไรอ่ะซึ่งวิลล่ามันก็เล่นเน้นรับด้วยใช่ไหมครับแมนยูก็เลยอาจจะทำอะไรได้ไม่เยอะ มากพอนะครับครองบอลได้ก็จริง แต่ถ้าว่าแมนยูอ่ะไม่มีทั้งบรูโน่ไม่มีทั้งมาเซียที่คอยจะทำชิ่งในกรอบเขตโทษ มันก็ตันแล้วนะครับการสร้างสรรค์เกมก็ไม่ได้มีเยอะประมาณนั้น สวัสดีครับชนครั้งแรกครับอะไรครับเนี่ย <laughs> หมาเทพลินการ์ดโคตรโหดก็โหดแค่จังหวะปั่นแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว พี่ว่าเราจะได้นักเตะเพิ่มไหมครับอันนี้ มันก็ควรจะได้เออซานโชใช่ไหมครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยเมื่อคืนเนี้ยอ่ะ แมนยูแม่งเล่นเบ้ซ้ายเล่นเบ้ซ้ายจริงๆนะครับทั้งครึ่งหลังเลยครึ่งแรกพอจะเห็นไหม มันก็เห็นทางซ้ายนะครับเบ้ซ้ายแต่ครึ่งหลังเนี่ยแม่งเบ้ซ้ายยิ่งกว่าเดิมนะครับทางซ้ายอย่างเดียวจริงๆลองไปดูกันได้นะครับทางขวาเนี่ยโล่งโจ้งเลยทางซ้ายอย่างกับรถติดนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับลองไปดูกันได้ เบ้ซ้ายอย่างเดียวเลยแดเนียลเจมส์อย่างนี้ฟันเดอร์เบกก็ไปทางซ้ายลูกชอไปทางซ้าย เออใครอีกอะ เออใครว่าลินการ์ด <laughs> เป็นหน้าเป้านะครับครึ่งหลังตอนที่เป็นอิกาโลออกนะครับลินการ์ดเป็นหน้าเป้านะครับ จริงๆควรกล้าทุ่มซื้อซานโชใช่ครับใช่มันควรจะได้อะมันเบ้ซ้ายจริงๆนะเมื่อคืนเนี่ยไปดูการนะครับทางขวาเนี่ยโล่งโล่งเป็นเออ ป่าช้าเลย <laughs> จริงๆนะครับครึ่งหลังเนี่ยเห็นชัดเลย ทางขวานี้โล่งโจ้งโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ดีครับซ้อมซ้อมต้องปรับการแก้ก่อนเจอคริสตัลพาเลซใช่ครับ เดี๋ยวผมจะลงไมค์แล้วนะครับจะมีอะไรอีกไหมมีอะไรก็มาพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับ เมื่อคืนเนี้ยอ่ะ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับเออเป็นนัดอุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องเฉยๆนะครับ แมนยูเล่นไม่เต็มทีมอะไรวะเนี่ยแมนยูเล่นไม่เต็มที่เล่นแบบไม่กดดันสบายๆแต่แอสตันเล่นเหมือนบอลนัดชิงใช่ <laughs> ก็ใช่ไงเออ เฮ้ยมีอะไรอีกไหมครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ <laughs> ไปจบแล้วนะครับสำหรับการไลฟ์เออหลังเกมที่แมนยูเจอแอสตันวิลล่าแมนยูแพ้ หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์แชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกดติดตามให้กันด้วยนะครับส่วนในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับอ่านเม้นต์อีกสักเม้นต์หนึ่งนะครับก่อนที่จะไปกันนะ ฟานเดอร์เบกฟอร์มเป็นไงก็ไปย้อนดูกันเองนะครับครึ่งแรกอ่ะจะพูดอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันฟานเดอร์เบกครึ่งแรกโอเคนะครับการทำเกมการจ่ายบอลเนี่ยกับเพื่อนโอเคนะครับจ่ายบอลเสียน้อยแต่ทว่าก็ต้องปรับตัวอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เล่นเป็น box to box ในครึ่งแรก ส่วนครึ่งหลังเป็นกลางรุกคนเดียวเลยนะครับเป็นเบอร์สิบ ก็โอเคเต็มสิบผมให้เจ็ดคะแนนฟานเดอร์เบกในเกมนี้นะครับเกมเมื่อคืนนี้ประมาณนั้น <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะเออ เออ สอดดีด้วยนะฟานเดอร์เบกเล่นแบบตัวสอดอ่ะดีมากนะครับ แต่ก็ยังยิงประตูไม่ได้ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ทีมเราต้องเอาหลังหนึ่งคนหน้าเป้าหนึ่งคนจะได้ดีผมว่าปีกขวาเนี่ยต้องมาก่อนนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี้ย มันเล่นเบ้ซ้ายจริงๆอ่ะเบ้ซ้ายแบบ ซ้ายจ๋าเลยส่วนทางขวามีไหมมีน้อยมากนะครับอย่างเช่นดาโลอย่างเงี้ยขึ้นไปเติม ขึ้นไปเติมแล้วเล่นกับใครได้อะลินการ์ดมันก็หุบเข้าในมาใช่ไหมครับลินการ์ดหุบเข้าในดาโลตัวเดียวทางขวา เป็นกูเป็นแบ็คขวาใช่ไหมกูเป็นแบ็คให้กูเติมขึ้นไปแล้วกูจะเล่นกับใครอะประมาณนั้นนะครับซึ่งทีมเราเนี่ยเบ้ซ้ายมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทีมเรา ควรจะซื้อซานโชได้แล้วนะครับ ไปแล้วนะครับไปจริงๆแล้ว เอออ่านแชทอีกสักแชทหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอามาราโดน่ามาคุมทัพเอามาทำ <laughs> เอามาทำไมครับมาราโดน่าเนี่ยเออ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับดูย้อนหลังกันเอานะครับเออเจ็บคอด้วยนะครับหยุดการ stream ไว้แต่เพียงเท่านี้หยุดการ stream ครับ ไปแล้วครับ